DIY สายทานซาวด์ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ครับผมนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปกรณีศึกษาครับผมนะฮะ เป็นคลิปกรณีศึกษาครับผมเพื่อการเรียนรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมที่ผมเคยได้กล่าวเอาไว้นะครับผมก่อนที่เราจะทำการปิดแผ่นตัวนี้นะครับ เช็คให้ดีๆครับผมเนี่ยฮะ ผมเอาประสบการณ์จริงๆครับผมลองดูแล้วครับผมคิดว่า เราซื้อมานะครับทรานซิสเตอร์เนี่ย ไม่เบอร์ไหนก็แล้วแต่ครับผมเช็คให้ดีก่อนนะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะลงครับผมนะ ผมก็คิดว่าเช็คดีแล้วนะฮะ ตัวเบอร์นี้เบอร์นี้นะฮะ5210 1943นะฮะ คิดว่าเช็คดีทุกเบอร์เลยครับผมนะ แต่ก็พลาดเช่นเคยครับผมนะฮะ เนี่ยถึงผมบอกก่อนที่เราจะทำนะครับผม ก่อนที่ผมจะลงแผ่นโมดูลนะ เนี่ยก่อนที่จะลงแผ่นนี้ผมก็เช็คแล้วเช็คอีกนะเช็คในการนะ แต่มันก็แป๊กพลาดครับผมนะนี่เห็นไหมต้องรื้อออกครับผม โอ้โหผมตัดสินใจรื้อดูครับผมนะ มันเปิดได้ปุ๊บ นิดหนึ่งก็เปิดเสียงได้สัก 30 วิแต่ลุไฟแดงขึ้นผมก็นึกว่า แต่มันก็เป็นความผิดของเราด้วยนะครับระวังนะให้ระวังด้วยครับผมตะกั่วไอ้พวกตะกั่วนะครับผมเนี่ยที่เราบัดกรีเนี่ยฮะ มันจะย้อยลงโค้งไหมเนี่ยมันบางครั้งมันไหลนะฮะ ตัวนี้มันมีไหลนะ ไหลจุดหนึ่งนะ ผมแกะออกแล้วทำให้ช็อตตัวนั้นผมลืมดูไปครับผมนะ ทำให้ช็อตนะฮะ แต่เราก็เช็คนะเช็คดีๆครับผมนะต้องรื้อออก30ตัวครับผมนี่ รื้อใหม่หมดเลยครับ30ตัว <laughs> หรือทำไมฮะหรือเพื่อเราจะวัดครับผมนะ ผมก็จะมา เนี่ย AB มันง่ายครับผมเห็นไหมประกอบง่ายที่ผมบอกปุ๊บ แล้วก็เอาบอร์ดไดออกถือว่าเราประกอบนะท่านผู้ชมนี่ นี่บอร์ดไดเรามีปุ๊บ แล้วก็ บัดกรีบอร์ดไดเราออกครับผมนะแล้วก็มาเช็คดูบอร์ดไดเราถ้า บอร์ดไดไม่เสีย นะแล้วก็มาเช็คดู ทรานซิสเตอร์นะฮะวัดทรานซิสเตอร์ นะฮะตัวนี้ทรานซิสเตอร์เสียครับผมนะ ทรานซิสเตอร์เสีย เนี่ย ต้องเอาออกนะ30 ตัวนะ แต่มันก็สนุกนะสำหรับ AB ครับผมนะ เป็น เนี่ยฮะ ตัวนี้เหมือนกันครับผมนี่ตัว ขาเนี่ยที่เราบัดกรีเนี่ย มีส่วนนะบางครั้ง ตัดไม่จำครับต้องจัดให้จำครับผมนะจับดูดีๆ ตัดให้จำครับผมนะ 30 ตัวนะเราก็ต้องมาวัดครับผมนี่ วัดก็ นั่นแหละครับผม เอาไปย่าน คูณ 10K ครับผม นี่ เราจะวัดแบบ ทางลัดนะเราไม่ต้องวัดแบบ ครูบาอาจารย์สอนนะ ครูบาอาจารย์สอนก็ 6 ครั้งขึ้น1ครั้ง6ครั้งขึ้น1ครั้ง เนี่ย นี่ คูณ 10K บางท่านบางคนก็อาจจะ รู้แล้วครับผมวิธี แต่เราก็ต้องมาทบทวนนะ ทบทวนเช่นเคยนั่นแหละครับผมนะ ผมก็จะทบทวนให้นิดนึงครับผมนะ ทบทวนให้ดูนิดนึงครับผมท่านผู้ชมเป็นคลิปพิเศษกันแล้วกันครับผมนะ เพื่อการเรียนรู้ครับผมนะแล้วก็ เช็ค ตัวอันดีก่อนครับผมนะ ฟัง 1943 ครับผม สำหรับ 1943 แล้วก็ สายสีแดงครับผมนี่ สายสีแดงเดี๋ยวผมมีที่หนีบ สีดำนะคงไม่มีปัญหานะไม่ต้องดราม่านะครับผม นี่ ผู้ชม แป๊บนึงเดี๋ยวผมซูมนิดนึงครับผมเพื่อ เนี่ยเห็นไหม B C E ครับผม แล้วก็ เห็นไหม B ตัวนี้นะ ตัวนี้ B C E นะ เราก็ ตัวนี้เป็นสีแดงนะฮะ แต่ผมมีที่หนีบสี เดี๋ยวผมหาก่อน เดี๋ยวจะ บางครั้งเนี่ย อาจจะงงกันครับผม เดี๋ยวผมหา ไม่ให้งงครับ เผื่อมันมีครับผม กลัวท่านผู้ชมแบบที่เรามือใหม่จริง ๆ แล้วก็จะงงครับผม งง เป็นสีไหน เป็นสีไหน อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่ง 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 เพื่อความชัวร์ดีกว่า มีแต่สีดำอะ เนี่ย มีแต่สีดำนะ บางครั้งคนมาเห็นของผมแล้วเขาอยากได้ครับ ก็หยิบไป เดี๋ยวมันไม่เข้าใจครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม น่าจะใช้สายสีดำเหมือนเดิมนะ หาไม่เห็น เนี่ย นี่ อันนี้เราจะใช้ เนี่ย นี่ เราจะใช้สมมติเราทำเองเราก็วัดก็ได้นะ นี่วัดก็ได้ นี่ วัดก็ได้ แล้วก็จับตัวนี้ นี่ แตะนี่แหละ แต่นี่ผมจะหนีบให้ดูคือ ใช้เนี่ยสีแดง แต่ผมมีที่หนีบสีดำนะ ไม่ต้องดราม่ามากนะ นี่ผมจะทำให้ตัวนี้เป็น 1943 นะ หนีบตรงกลางครับผม นี่ ขากลางเนี่ย ถ้าเราแตะปุ๊บเนี่ย ถ้ามันสีไม่ดี มันดีนะฮะ แตะปุ๊บมันจะไม่ขึ้นนะฮะ นี่ เราต้องกด จะกดมันกระดิกกระดิกกระดิกนะ ไปดูแล้วครับผมไปดู จอมอนิเตอร์ ดูอยู่ไกลๆนะ แบบนี้ครับนี่ซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงครับ บางครั้ง นะ ที่เรามือใหม่ เราไม่เข้าใจนะถ้าเราอยู่ไกลปุ๊บไม่เข้าใจครับนะหนีบแล้วนะฮะหนีบ194 1943หนีบตรงกลางครับผมสีแดงหนีบตรงกลางครับ เอาสีดำแตะ ขา E ด้านขวาครับผมเอานิ้ว ของเราครับผมแตะระหว่าง ขา B กับขา C ครับเห็นไหมครับแตะครับผมเห็นไหม อันนี้ใช้ได้นะนี่ใช้ได้ครับผมนี่ติ๊บ ตุ๊บนะ ตุ๊บนี่ใช้ได้ครับผมนะ ตัวนี้ใช้ได้ครับผมนี่ ลองใหม่ครับผม นะนี่1943นะครับกับขากลางครับผมหนีบขากลาง สีดำ สีดำกับขาขวานะลองเอานิ้วไป จับระหว่าง ตุ๊บ ตุ๊บนะนี่ เนี่ย อันนี้ สีแดงนะไว้ตรงกลาง แล้วก็สีดำไว้ริมเนี่ย นิ้วแตะ ถ้ามันเสียเราแตะอย่างนี้มันจะขึ้นครับผมนี่ เนี่ย ถ้ามันไม่เสียเราแตะอย่างนี้นะสองขานี้ มันก็จะดิกครับผมนี่ ผมแตะให้ดูครับผม แตะให้ดูนะหนึ่ง เห็นไหม นี่ใช้ได้ครับผม นี่ใช้ได้ ใช้ได้นะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง 5200ครับผมฝั่ง5200นะ ต้องเช็คให้ดีถึงบอกผมบอกว่า ต้องเช็คดีๆครับผมนะ เรามาดูครับผมนะ ฝั่ง5200เราเอาสีดำนะ ท่านผู้ชมนะสีดำ เนี่ย ฝั่ง5200เนี่ยเราใช้ สีดำนะ ใช้สีดำแล้วก็มันหนีบ ขากลางครับผม คนเราไม่เข้าใจนะฮะ มันไม่เข้าใจ บางคนเขาเข้าใจยากครับผมนะฮะความรู้ความเข้าใจมันต่างกัน เราต้องเข้าใจหน่อยหนึ่งครับผม ผมก็จะทำให้ นี่ฮะ FC บางท่านก็อาจจะไม่รู้จริง ๆ ครับผมนะ ท่านผู้ชม เอาแบบชัดๆ หลายคลิปอยู่ครับผมก็บอกโอ้มันไกลมองไม่รู้เรื่องนะ บางคนที่เข้าใจแล้วนะโอ้มันใกล้เกินไปไม่เข้าใจก็มีครับผมแต่ เนี่ย เราใกล้ๆชัดๆเนี่ยมัน ผมว่ามันจะอธิบายนะเนี่ยอันนี้5210นะ นี่5200นะ เนี่ย ถ้ามันเสียเราแตะ เนี่ยเอาสีแดงมาแตะขา E เนี่ย B นะฝั่งซ้ายเนี่ย B ตรงกลางนี่ C ตัว E นะเรามาแตะตรงนี้ปุ๊บถ้ามันเสียครับผมเนี่ย มันจะกระดิกเนี่ย มันจะกระดิกติ๊กติ๊กเลยนะนี่ ลองดูครับผมเดี๋ยวผมส่องไปทางมิเตอร์นะ เดี๋ยวผมจะแตะให้ดูครับ ดีไหม เห็นไหมมันเสียนะเนี่ยนะ ท่านผู้ชมนะ แต่ดูฮะผมจะแตะให้ดูฮะ นี่แตะขา เห็นไหมเห็นไหม แตะเอาขา เอามิเตอร์สีแดงครับผมไปแตะที่ ขา E ครับผม เห็นไหม เนี่ยถ้าเราแตะเฉยๆนี่เสียนะเนี่ยนะ ยังไม่ได้ไบอัสเลยอะ เห็นไหม นี่ นะแตะแค่นี้เองครับผมนี่ เอาแค่ นี่ มิเตอร์แตะตรงนี้ถ้ามันเสียนะเพราะเราหนีบตรงกลาง เนี่ย พอเราหนีบแล้วตรงกลางนะเอา เนี่ย นี่สีดำนะ สีดำหนีบตรงกลาง ถ้าเรามิเตอร์มาแตะเนี่ยแบบลักไก่จริงๆครับแบบเช็คแบบ เนี่ย มาแตะตรงนี้ ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันเสียนะฮะนี่ไม่ใช่มันไม่เสียนะ นี่ แตะไว้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไปให้ดูครับผมเห็นไหมขึ้นไหมนี่ เห็นไหม นะมันวิ่งติกกระดิกเนี่ยเสียนะ ท่านผู้ชม นี่ เสียหนึ่งตัวครับผม เจ๊งนะพับขาไว้ ไปดูอันที่ดีครับผมนะ อันที่ดีเป็นยังไงครับผมลอง ก็เหมือนเดิมครับผมนี่ ขา ตรงกลาง นี่ ตรงกลางนี่ครับผม นี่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  ขากลางนี่แหละ นี่ แล้วก็ เอามาหนีบเลยครับผมนี่ นี่สีดำนะ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ 5200 นะ เข้าใจกันนะ 5200 ใช้ มิเตอร์สีดำ นะ มิเตอร์สีดำจับตรงกลางนะ แต่ถ้าของมันไม่เสียเรามาแตะตรงนี้ มันไม่ขึ้นนะนี่ จะเงียบ นะมันไม่ขึ้นนะนี่ถ้าเราแตะอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นครับผม เราต้องทำการ bias นี่ นิ้วชี้ก็ได้ แตะสองสองนี้ครับ B C แต่อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะดิกนะ ถ้าแตะอย่างนี้มันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผม เอาไป เล็งตัวมอนิเตอร์มอนิเตอร์นะ มิเตอร์ มิเตอร์ครับผมนู่นครับ มันไกลบางไกลบางคนก็ อาจจะ ไม่เข้าใจก็มีครับผมนะ มันหลาย นะไม่ขึ้นนะ ถ้าเราลองไปแตะดูครับผม แตะ ระหว่างขา ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผม นะ เห็นไหมมันก็จะกระดิกนะ ถ้าเราแตะอย่างนี้ เห็นไหมแต่ถ้าเราแตะ เห็นไหม แต่ถ้าเราแตะอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมนี่นี่ ถ้าเราแตะไว้อย่างนี้ มันจะไม่ขึ้นนะนี่ฮะ เราเรียนตรงนี้ ติด นี่ เราจับขากลางนะจับขากลางเสร็จแล้วก็ ถ้ามันดีเราจะมาแตะ B C E มาแตะขา E ครับผม อย่างนี้ไม่ขึ้นนะ อย่างนี้ต้องไม่กระดิกครับอยู่เฉยๆครับผมนี่ ดูได้นะ เนี่ย เห็นไหม อยู่ที่ศูนย์ครับผม แต่ถ้าเราเอานิ้วโป้ง เนี่ย ถ้าเราเอานิ้วโป้งของเราไป bias สองขานี่นะนี่ B กับ C เนี่ย เข็มก็ต้องกระดิกครับผมนี่คือใช้ได้ครับผมดี ดูนะ เห็นไหมนี่ดีนะฮะนี่ดีครับผมนี่ใช้ได้ครับผมนี่ กระดิกนี้ใช้ได้ครับผมนี่ฮะอย่างนี้ใช้ได้นะ เดี๋ยวดูริมสุดครับผม จับขากลาง แล้วก็เอาสีแดงไปแตะขา E ครับผมแตะดูครับผมนี่ใช้ได้ครับผมนี่ใช้ได้ นะใช้ได้ครับผม นี่ขา D ครับผม ดูอันที่เสียครับผมเดี๋ยวผม เอาอันที่เสียนะพับขาไปเลยเดี๋ยว อันที่เสียนะ เสียหนึ่งตัวครับผมนะบอกตรงเลยครับตัวนี้ เส้นตัว นะ เนี่ย นี่ เนี่ย พับไปเรียบร้อยพับขาเรียบร้อยนี่ แต่เราลองหนีบดูครับผมนี่ หนีบขากลาง ขา C นี่แหละครับผม B C E เราดูครับผม มิเตอร์ครับผมเดี๋ยววัดไป bias จับขา E ดูครับผม เห็นไหม นี่เสียนะฮะผมเอานิ้วเห็นไหมยังไม่ได้ bias นะฮะ เนี่ย มืออยู่นี่นะมืออยู่นี่ยังไม่ได้ bias ครับผมนี่ไหม เนี่ยเสียเห็นไหมลักไก่เรารู้โอ้โหเสียหรือไม่เสียครับผมเอาอันนี้5200นะฮะ5200สีดำมิเตอร์สีดำจับตรงกลางขา C นะ แล้ว เอามิเตอร์สีแดงจับขา E ถ้าวิ่งอย่างนี้คือ เสียครับผมเห็นไหมฮะ เสียหนึ่งตัวครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ย ถึงผมบอก เวลา ทำนะ เนี่ย เวลาเราทำต้อง ทดสอบดีๆก่อนครับผมจะได้ไม่ลื้อบ่อยครับผมนี่โอ้โหผมตัดสินใจลื้อเลยครับผมนะ ถ้าไม่ลื้อไม่เสร็จนะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่จับขากลาง ขากลางนี่แหละแล้วก็ไปอัดขา E นี่ ถ้ามันกระดิกกิ๊บจบครับผมไม่ได้เรื่องครับผมนะ เสียหนึ่งตัวครับผมนะ แล้วก็ ขันน็อตออก นะฮะ เอาตัวใหม่มาแทนนะฮะ แล้วก็ ทำการปิดเช่นเคยนะครับผมเห็นไหมวุ่นวายเลยครับผมโอ้โหแบบ บางครั้ง ถ้าเราคิดมันแดงนะฮะว่าโหลดแรงปุ๊บเนี่ยถ้าเราทำถูกทุกอย่างแล้วหลอดโหลดแดงก็ตัดสินใจเลยครับผมรื้อครับผม เสียเราก็จะได้รู้ว่า เสียแน่นอนนะผมเลยตัดสินใจครับผมว่าเสียผมลองสองครั้งนะ สองครั้งแล้วผมลองดูมันเสียจริง ๆ หรือเปล่านะเลยตัดสินใจ รื้อดีกว่านะ รื้อดูดีกว่าว่ามันเป็นเช่นไรนะพอรื้อแล้วโอ้โหบางอ้อเลยครับผมเสียครับผมเห็นไหม เสียเวลานิดนึงนะแต่ เราก็ จะโอเคนั่นแหละครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะ เป็นคลิปพิเศษครับผมนะคลิปพิเศษให้ท่านผู้ชมแบบ เวลาประกอบจริง ๆ มันจะได้นะให้ท่านผู้ชมแบบ ไม่ต้องลังเลสงสัยนะท่านผู้ชม แบบถ้ามันมีไฟลุกปุ๊บเนี่ย เราก็ตัดสินใจ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะนี่ ต้องคันดีๆนะหัวจะลุยนะ นะ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคครับผมของ การประกอบนะครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ คงจบไว้ก่อนนะเดี๋ยวผม ก็จะหา ทรานซิสเตอร์ ตัวใหม่ มาลงครับผม 5200 เสีย ครับผม เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ นะ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมนะ ขอบคุณครับที่รับชม คลิปวิดีโอนะนี่ไม่กล้านะ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผม